ชิด
แชท ชิดแชท แชทให้มันชิด
คุณผู้ชมนิดนึงนะฮะว่า3 DJ ที่มากันในวันนี้เพราะว่าเร็วๆนี้เขาจะมีคอนเสิร์ตกัน
เปล่าว่าง
อ้าวไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
อะไรนะ
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอเขาจะมีคอนเสิร์ต
เดี๋ยวก่อนสิก็ต้องปูให้ไง
อ๋ออ๋อ
คือรู้ทำงานอยู่ด้วยกันแต่ก็ต้องปูให้แขกรับเชิญพูด
อ๋อวันนี้เป็นพิธีกร
นี่พิธีกรหรือผู้คุมนักโทษเนี่ย
ครับ
ทำไมแกขึ้นง่ายจังคะ
ไออาตีนะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงเพราะว่าคุณเจมส์เนี่ยผมเคยไปรายการเขามา
บอกใครคุณผู้ชมมีรายการมีคนชมรายการนี้ด้วยเหรอคะ
นี่ดูนี่ user เห็นป่ะ77
ค่ะ
คน
77 คน
นี่แต่เขาบอกนะว่า
นี่79 79แล้ว
ขึ้นมา79แล้วแต่บอกว่าเดอะสตาร์มาเนี่ยแชทล่มนะ
ค่ะ โอ้ย
คือคนดูเยอะ
แต่วันนี้แชทสบายเลย
โล่งเลย
ไม่ วันนี้เด็กเปิดเรียนไง
ไม่เกี่ยวอย่าอ้างวันเดอะสตาร์มาเขาเปิดเทอมกันแล้ว
อ๋อเหรอ
คุณคะเขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงมันไม่มีลำโพง
ฮะ
อ๋อที่บ้านเขาไม่มีลำโพง
อ๋อ อ่ะนะฮะวันนี้
เอาพูดตั้งนานไม่ได้เปิดไมค์ว่ะ
ประเด็นของเรานะคุณผู้ชมครับก็จะมาชวน3 DJ นะฮะ DJ เจมส์ DJ พุฒ DJ ต้นหอมเนี่ยนะครับจาก Atime Media นะครับมาพูดคุยกันว่าคุณอยากเห็น DJ คนไหนโชว์เด็ดบนคอนเสิร์ตมากที่สุดนะครับเป็นโชว์เด็ดๆอะไรก็ได้ส่งมาแชทกันนะฮะใน
ครับ
เว็บไซต์ของเรานะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดถามพี่ต้นหอมหมดเลยแล้วกัน
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดสมมุติว่า
อย่าทำพี่ต้นหอมสิเฮ้ยปากอยู่นี่
ใช่
อย่าทำพี่ต้นหอมน่ารักมากนะคะคุณชื่อจุ๋มพรพิมลนะคะคุณจุ๋ม
จุ๋มอะไรจุ๋มอะไร
จุ๋มจิ๋มชื่อจริงจุ๋มจิ๋ม
จุ๋มจิ๋ม
จุมพิษนะ
นะคะ
อ๋อ
ครับ
เขาบอกว่าอยากเห็นพี่เจมส์เต้นครับเอาพี่เจมส์เต้นให้ดูหน่อยเร็ว
เฮ้ยรอก่อนดิเฮ้ยรอก่อนดิทำงานอยู่ทำรายการดำเนิน
เดี๋ยว
เฮ้ย
รายการอยู่
อย่าขึ้นดิมันพิธีกร
ดำเนินรายการอยู่ค่อยๆ
ใจเย็นค่ะใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวจัดการ
ค่อยๆ
ขอโทษ
ให้
ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
แต่อันนี้บอกว่าพี่ต้นหอมเอามันตรงนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะเมื่อพี่ได้ลงปฏิบัติการแล้วเนี่ย
เอามัน
ซีดอุยซีดอุยตลอดอย่างเงี้ย
เอาประเด็นก่อนพี่ต้นหอม
เอาคนชราไปเก็บสิรำคาญ
เอาประเด็นก่อนเอาประเด็นก่อนว่าถ้าเกิดอยากจะโชว์เด็ดๆบนเวทีให้กับคุณผู้ชมได้ดูเนี่ยพี่ต้นหอมมีแอบเก็บโชว์อะไรบ้างไหม
ครับ
โชว์พี่ที่คัดมาเนี่ยนะคะก็ พี่ว่ามันเด็ดนะแต่ว่าบอกไม่ได้ว่ามันเป็นโชว์อะไรแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่
ครับ ต้องไปดู
โหเราได้โจทย์เพลงมารู้สึกว่ามันยากแต่ว่าเพลงนี้มันมีกิมมิคว่ะ แต่มันมีกิมมิคให้เล่น แล้วก็เป็นเพลงเก๋ๆเลยทีเดียว
แต่คือยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนแบบแอบหักมุมเล็กๆอะไรเงี้ย
เป็นเพลงแนวไหนบอกได้ไหมฮะ หรือว่าก็ยังไม่อยากจะบอก
อิเล็กทริกR&B ฮิปฮอปไม่มีเลยในเพลงนี้ <laughs> ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ค่ะ
นะครับเอาเป็นว่าต้องดูแล้วกันว่าพี่ต้นหอมที่น้องๆเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากแชทกันมาเยอะมากว่าน่ารักบ้างแหละ
ค่ะ ค่ะ
สวยบ้างแหละนะครับจริงๆอยากจะให้น้องรู้จักตัวเป็นๆนะน้องจะไม่พูด
ใช่ค่ะ
กากกากกากมนุษย์
คำพวกนี้มา
กากมนุษย์มาก
เรายังมีคดีกันนะเกี่ยวจมูกแหกเลยนะ
ใจเย็นใจเย็นโอเคเรารักกัน
อ่ะ ถามพุฒบ้าง
เอ้ยทำพี่ทำพี่จ้าทำพี่อะทำดวงใจพี่
ถามพุฒดีกว่าน้องพุฒครับ
ค่ะ
ผมไม่ตอบครับพี่ตีผมต้องให้ผมตีพี่คืนก่อนผมถึงจะตอบ
โอเค
โอ้โห
เฮ้ย
อาร์ตพุทธตีหัวอาร์ตอ่ะ
ขอโทษครับมันเจ็บป่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นเฮ้ยเฮ้ยพิธีกร
ใจเย็นใจเย็น อาจจะคนนี้พี่ขอคนนี้พี่ขอ
อยู่ในหน้าที่เดี๋ยวหลังรายการลุมเลย
โอเค
อย่าให้พี่ยืนบ่อยเพราะว่าเดี๋ยวแคมเมราพี่ออก
นะครับ
โอ๊ยสะใจเฮ้ย
งั้นเราไม่ถามพุฒมาถามเจมส์เลยแล้วกัน
ครับคุณอาร์ตครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ถามพุฒจะหน่อยค่ะ
คุยกันสองคนคุยกันสองคน
ถามพุฒก่อนน้องสงสารน้องอุตส่าห์มานะครับ
ถามพุทธ ครับ
ถามพุฒว่า
สงสารมึงเหรอ
ว่า
ค่ารถยังยืมเราเลย
คอนเสิร์ต DJ on Stage ในครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้น 25-26 มิถุนายนเนี่ยฮะ
ครับ
คือพุฒมีโชว์อะไรพิเศษที่อยากจะโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูบ้างไหม
คือของพุฒเนี่ยอยู่คลื่นฮอตแน่นอนว่ามันก็ต้องเอาความฮอตของ DJ เนี่ยออกมาโชว์กัน
ครับ
แล้วก็สิ่งที่จะเรียกเสียงกรี๊ดแล้วก็เสียงหัวเราะได้นะคือการโชว์เนื้อหนังมังสา
อ๋อ
ฮะ
เคยได้ยินไหมครับว่าเนื้อหนุ่มเนี่ยมันแตกดังเปี้ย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 
นั่นหมายความว่าพุทธนะครับ
เดี๋ยว แตกดังเปี้ยเปี้ยคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพ
ครับผมอาแตก
เอาแตกดังเปี้ย
คือผมไปสืบทราบมาคุณนะอย่างน้องพุทธเนี่ยเขาชอบโชว์เนื้อหนังมังสา
ครับ
ก่อนที่จะเป็น DJ เนี่ย
ครับ
ทำงานนี่มาก่อน
เดี๋ยวผมอนุญาตให้คุณพูดหรือยัง
อะไร
เอาขอโทษ
เอาไม่ได้
พูด
กลับแล้วกลับ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ไปผม
ให้พุฒพูดให้จบก่อน
คือว่าคลื่นฮอตของเราเนี่ยคือนอกจากจะมี DJ ที่หน้าตาดีแล้ว
ใช่
สูงหุ่นชะลูดแล้ว
อ่าฮะ
ยังมีคนที่เคยออกซิงเกิลมาด้วย
ใครบ้างฮะ
ฮะก็จะมีพี่เป๊กเปรมนัสอย่างคนนี้นี่ก็4
เดี๋ยว
ปี 4 ซิงเกิล
เขาเรียกว่างานละเอียดครับพุทธครับ
ครับผม
ค่ะ
เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะ
คือ หยุดที่เธอไม่เคยฟังเหรอ
ง่ายๆ เคยฟังเปล่าง่ายๆ
ก็จะมาถึงกันง่ายๆไม่ว่าเกิดอะไรไม่จะกัน
เห็นปะ
ง่ายๆ บ้าง่าย
อ๋ออันนี้คุ้นคุ้น
คุณนะ
บ้างมีซิงเกิลอื่นนะฮะ
ครับ มีพี่อิคคิวอีก
EQ
นิ้วก้อยบ่นว่าเหงา
โอ้ย
อีคิวที่งานละเอียดเหมือนกันนะครับ8
นี่
ครับ
ปี2ซิงเกิลนะครับ
ค่ะ
4 ปี1ซิงเกิลนะครับ
ผมอนุญาตให้คุณพูดหรือยัง
และ
พูดก่อนครับเชิญพูดครับ
โหลดไป 8,000 นะคะ
แต่คนหนึ่งที่เป็นตำนานมากเลย
ใครครับ
หนึ่งในสมาชิกของโอโซนโบธนากร
อ๋อ
โบธนากรพอเข้าใจแต่โอโซนคืออะไร
โอโซนคือวงของเขาแต่ก่อนเนี่ยเขา
เออ
เก่า
ออกเทปมาเนี่ยคือวงโอโซนมีทั้งหมด4 คน
ใช่
อ่า
3 คนตายหมดแล้วเหลือธนากรคนเดียวที่เป็นผู้รอดชีวิต
ใช่
แล้วล่าสุดครับทางแกรมมี่ของเรานะฮะก็
อ๋อ ทำไมฮะ
ค่ะ
คือยอดซิงเกิลของโอโซนเนี่ยที่ขายได้
ครับ
เรียกไปนะฮะเอาเงินโอโซนพี่โบทดีใจมากนึกว่าโอโซนได้เงินแบบหลายล้านบาท4
ครับผม
คน700 บาท700 บาทนี่ยังไม่หักภาษีนะที่จ่ายนะ
อ๋อ
เหลือคนละประมาณ100 กว่าบาทอ่ะ
มันทำเพื่ออะไรคะ
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมครับคือ3 DJ เนี่ยขึ้นชื่อแล้วเรื่องของความสนุกสนานความตลกโปกฮาเนี่ยนะฮะถ้าวันนี้ปล่อยมุกมาแล้วไม่ฮานะ โดนเลยนะ
โดนอะไรครับ
โดนแน่นอนไม่ต้องห่วงเอาต้องเอาให้สนุกต้องเอาให้ฮาเข้าไว้
ครับผม
นะครับอ่ะถามน้องพุฒเป็นเสร็จเรียบร้อยสำหรับ Hot 915 มีใครเคยออกซิงเกิลอีกมั้งไหมฮะนอกจาก
ครับ
EQ
ไม่มีแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่
EQ พี่โบเป๊กเสียงนี่ทุกคนรู้อยู่แล้วสำหรับซิงเกิลของเขา
ก็จะมีอย่างฮอตนี่ก็จะมีขั้นเทพอีกคนหนึ่ง
ครับ
ใครฮะ
ที่เป็น DJ ตั้งแต่ผมยังเด็กๆอยู่เป้วิศวะ
ครับ
โอ้
พี่เป้
คนนี้ก็มีความสามารถในการ
ยังมีชีวิตอยู่อีกฮะ
ยังมีชีวิตอยู่ครับเฮ้ยพี่เป้ไออาร์ตด่าพี่อ่ะ
จะไปว่าเขาอย่างนั้นเป้ตอนออกกับครูเอื้อเลยอะค่ะ
โอ้
เพื่อ ส่วนฟลอเฟื่องฟ้า
อ๋อ
ครับผม
พี่ไม่ด่าแม่กูเลยล่ะพอๆกันอะ
อ๋อ จำได้
ค่ะ
ที่เคย featuring กับคุณอาสังทองสีใส
คือเดี๋ยวของพี่เป้วิศวะเนี่ยนะฮะเราอาจจะถูกส่งไปรวมกับกินเวฟ106.5
ไม่ใช่ความสามารถนะอายุ
อ๋อเอาไปรวมกันไว้
ฮะ
มาถาม เพื่อนซีที่จัดรายการด้วยกันทุกคืนมากดีกว่าบอกผู้ชมนิดนึงแล้วกันว่าผมเคยไปรายการเข้ามาแล้วเขาทำผมไว้เยอะนะครับ
ครับ
วันนี้มันพลาดแล้วล่ะที่มาที่นี่ <laughs> วันนี้พลาดแล้วล่ะคุณเจมส์ครับ
ครับ ครับผมคุณอาร์ตครับ
คุณอยากเห็น DJ คนไหนขึ้นไปโชว์แบบว่าในเวที DJ on stage มากที่สุด
อยากเห็นว่านแต่งหญิงครับ
อยากเห็นว่านแต่งหญิง
อยากเห็นว่านแต่งหญิงครับอย่างคนอื่นเนี่ยผมจินตนาการได้เอกกงเอกกี้แต่งหญิงเฉยๆว่านธนกิจแต่งหญิง
ครับ
แล้วก็เอาอาไก่แต่งแมน
ครับ
นะครับผมแล้วก็เอาพี่อ้อยนะครับของเราเนี่ย ร้องแบบเพลงแบบโอเปร่าอยากเห็นอะไรประมาณนั้นครับ
คุณผู้ชมครับ ตลกไหมครับไม่ตลกใช่ไหมครับไม่ตลกไม่ตลกบอกให้เอา
มันตลกตอนดนตรีมันตลกตอนดนตรี
ผมบอกแล้วให้ตลกไง
เอากูจะเอาสาระจะเอาตลก
เอาตลก
กูไม่ใช่โดนเว้ย
เฮ้ย อย่าหยาบคาย
พูดคำหยาบคายมากเลยนะคะ
ห้ามหยาบคายเยาวชนดูอยู่เยอะ
ใช่
ใช่
ห้ามหยาบคาย
ผมขอโทษแถวเยาวชนทุกคนด้วยนะครับผมหมั่นไส้เพื่อนครับ
ผมหมั่นไส้คุณมากกว่าอีกอ่ะคุณเจมส์
ครับผม
ก็คืออยากจะเห็นคุณว่านแต่งหญิง
ครับ
อาไก่แต่งแมน
ครับผม
นะครับแล้วมีใครแบบว่าในดวงใจที่เป็น DJ ที่แบบว่าชื่นชอบมากที่สุดไหม
พี่ชอตครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเขาเป็นนายของเราครับ
เท่านั้น
อ้าวแล้วคุณไม่รักพี่ชอตผมถามคุณรักพี่ชอตไหมครับ
เล่นเดี๋ยเล่นเดี๋ย
เอาดิเอาดิ ไม่ตลก
เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนผมเนี่ยพี่ชอตนี่ถือว่า หิ้งพระแล้วก็พี่ชอตเลย
ครับผม
สำหรับผมนะ
โอ้กลับไหว้ทุกวัน
ทุกวัน
แล้วเราเอาหิ้งตั้งไว้ตรงไหนคะ
ครับผม
เอาให้พี่ชอตนั่งอยู่บนหิ้ง ไอ้นี่ชงมาเกือบไปไม่ถูกเลยเผื่อนายดูอยู่งานเข้าพอดี
นี่
ไม่ผมจะบอกว่า
ถ้าบอกว่าตั้งไว้กับพื้นนะคะเลยเมื่อกี้นะ
EFM ของเรานะคือแต่ละคลื่นเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไป
ครับ
อย่างฮอต915เนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กซ่าๆฮอต
เด็กแนว
ที่อยากจะมาโชว์เนื้อหนังมังสาก็ปล่อยเขาไปพวกนี้ดูแล้วบางทีอาจจะอุจจาระลูกตาได้
ชมพูอ่ะเรียกว่าชมพูดีกว่า
ครับ
อะไรชมพู
อย่ามาอุจจาระลูกตาใช้คำว่าลูกกระจาลูกตาได้ไง
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ฮะ
เฮ้ยอาร์ต
ค่ะใจเย็นใจเย็นค่ะ
เล่นมัน
คนเขามีซิกแพคเข้าฟิตเนสทุกวัน
พุทธ เฮ้ยพุทธ มุกขึ้นพี่เล่นไปแล้ว
อ๋อครับ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าซ้อนอย่าซ้อน
ไม่ตลกไม่ตลก
อย่าซ้อน
อะไร
เฮ้ย อะไร ยังไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลยโอ้ยมาเดี๋ยวดูคำถามที่คุณผู้ชมส่งมาบ้างนะฮะส่งมาบอกว่า
เออ
บอกพี่เจมส์แซ่บมากเลยค่ะชอบมากเลยพี่เจมส์สเปคหนูเลย
จากน้องฟุตลอง
ฟุตลอง
เนี่ยคือรายการผมจะมีชื่อประมาณนี้
ฟุตลอง
สัปดาห์ที่แล้วมีน้องบัวตองน้องประมาณนี้น่ารักน่ารักนะฮะ
บุตอง ครับผม
แล้วน้อง
พี่ต้นหอม
ถ้าว่างนักก็ไปตั้งชื่อใหม่นะครับ
เขาบอกว่าขอมุกฮาๆหน่อยครับพี่ DJ
เดี๋ยวก่อนสิเฮ้ยนี่คำถามอยู่นี่
อ๋อคำถามอยู่นี่
อ๋อคำถามอยู่ข้างบน
บอกว่าน้องฟุตลองอยากเห็นพี่อาร์ตพี่เจมส์ทำหน้าหล่อที่สุดในชีวิตเท่าที่พี่จะทำเท่าที่อะไรเนี่ย
ให้ท้าววิพุธ
ให้เท่าพี่พุฒอะครับ
อ๋อ
คือพี่ไม่ต้องทำเนี่ยพี่ก็บอกเลยว่าหน้าตา
เอาคุณเจมส์อย่างเดียวเอาคุณเจมส์อย่างเดียว
ทำหน้าหล่อให้เหมือนพุทธ
ส่งไปที่กล้อง เร็วๆ
เฮ้ย
คุณจะเห็นความหลองผมนะฮะถ้ามองจากมุมข้าง
คือประมาณ <laughs> ไหนเอาไอ้กล้องดูอีกทีดิเอากล้องดูอีกทีดิ ขอกล้อง
ผมจะทนคุณไม่ไหวแล้วนะผมจะขึ้นแล้วนะ คือไอ้ความหล่อเหลาเนี่ยน้องครับเกิดมาเนี่ยมันสู้กันไม่ได้แต่ถามว่าสติปัญญาเนี่ยของพี่เนี่ยเหนือกว่าพุฒไหมพูดได้ตรงนี้เลยว่า
ว่า
ไม่
อันนี้ตลกผ่าน
นี่ตลกผ่านฮะ
โอเคนะครับ
วันนั้นนะไปกินข้าวมาอยุธยา
ทำไมฮะ
โอ้รัฐมนตรีสั่ง
โอ้ย
สั่งไปกินที่กระทรวง
ปิดเลยครับไม่สะอาด ตลก
โอ้โหเล่นทำไมเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้ว
คือผมว่ามารายการนี้นั่งนิ่งๆอ่ะปลอดภัยสุดละ
ในฐานะที่เป็นพิธีกรยอมมันไปก่อน
ค่ะ
คำถามต่อไปนะครับทั้ง3 DJ นะฮะจากน้องการน้อยนะครับการน้อยคอยรัก
ครับ
ถามว่าใครบ้าพลังที่สุดใน3คนนี้
คุณนั่นแหละ
ไม่เอา3คนนี้ดิ
3คนนี้เหรอ
ผมว่าน่าจะเป็นพี่ต้นหอมแหละ
ไม่มั้ง
นี่อยู่บ้านนี่ล็อกคอผู้ชายเข้าห้องนอนทุกวันเลยนะครับ
จริงเหรอ
ทุกคืนเลย
ผมว่าเขาเป็นคนที่ใช้เอวเก่งมากจริง
ไม่เชื่อลองเต้นโคโยตี้
โชว์เลยได้ไหมฮะ
ทำไม่ได้
Nobody nobody but you
ตื่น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 ทีมงานเอาพี่หอมออกไปข้างนอกด้วยครับ
ขอบคุณโคโยตี้คลอง3ด้วยนะครับ
ครับผม
ไปแล้ว
เฮ้ย
พี่ไปดมกาวที่อื่นได้ไหม
อ๋อนี่ก็คือสาวที่บ้าพลังที่สุด
ครับ
แต่จะเป็นบ้าพลังในเรื่องของการงานนะครับไม่ได้ว่าบ้าพลังเรื่องอะไรก็อย่าไปคิดอย่างนั้น
อย่าไปคิดอย่างนั้น
ครับผม
อยากเห็นทุกคนเต้นแบบพี่เอกกี้
ไอ้ต้องรอดูในคอนเสิร์ตผมว่ามี
เราทำไม่ได้หรอกค่ะ
ผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับพี่ชอตได้สั่งครูนะที่สอนเต้นที่เก่งสุดในประเทศไทย
ครับ
มาอยู่ชั้น 38 แล้วทุกคนจะต้องเต้นแบบให้คุณประทับใจอย่างแน่นอนบนเวที DJ on Stage ของเรา
คือตอนนี้มีทั้งหมด 4 คลื่นมี Green Wave 106.5
ครับ
นะครับมี 94 FM
ถูก
นะครับซึ่งมา 2 คน Hot 915 มีน้องพุฒมา
ใช่
แต่ชิลเนี่ยไม่ได้มาชิล FM 89 ถ้าเกิดคุณผู้ฟังที่ได้คุณผู้ชมที่ได้ฟังเนี่ยนะฮะก็คือเป็นเพลงแบบชิลๆ DJ ก็จะสบายๆถ้าเกิดจะได้ดูบนเวทีเนี่ยชิลเขาจะทำอะไรกันบ้าง
ชิลนะฮะก็มีศักยภาพในการร้องเพลงสูงมากเพราะว่าในเครื่องของเขาเนี่ยในชิล FM เนี่ยจะมี DJ ที่เป็นนักร้องหลายคน
มีเบล
เบลสุพลว่านธนกิจมีนักแต่งเพลงที่แต่งเพลงเพราะมากคือพี่โตนโซคู
โซฟา
ครับ
ตลกนะตลกนะ
ไม่
ได้ยโกแล้วสิ พี่โตนโซฟา
ครับ
ผมเชื่อว่าชิลน่าจะมีเพลงพิเศษสำหรับเวทีนี้
ไม่แน่ชิวอาจจะออกมาแปลกๆแรงๆก็ได้นะ
คือตอนนี้ก็เล็งไว้2อย่างถ้าเกิดคุณผู้ชมไปดูเนี่ยอาจจะเป็น part หล่อเลย
ครับ
คือร้องเพลงหล่อๆไปเลย
หรือไม่ก็เพี้ยนไปเลย
หรือไม่ก็เพี้ยนไปเลยก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะว่าผมล่าสุดนี่ผมเห็นในรถว่านเนี่ยมีชุดของสุภาพสตรีอยู่ว่านก็บอกว่าจัดมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
คือพี่ว่านเนี่ยบอกว่าคือวันนั้นไปสัมภาษณ์ที่ EFM ช่วงไก่คุยใช่ไหมแล้วพี่เจ๊แหม่มไปด้วยคือพี่ว่านถึงขั้นออกตัวบอกว่าถ้าพี่เจ๊แหม่มเกิดเป็นอะไรไปขึ้นมาในชีวิตนี้ผมนี่แหละจะเป็นจะขึ้นมาเป็นตัวแทนพี่เจ๊แหม่มเอง
วาดเนี่ยนะ
ใช่ ทุกคนช็อกทุกคนแบบเฮ้ยเอาจริงเหรอ
เอาได้ไม่รู้ว่ามาทางนี้
ครับผม
ซึ่งเป็นไปได้นะคะที่เจ๊แหม่มอาจจะเป็นอะไรก่อนขึ้นเวทีน่าจะเมาโบท็อกก่อนขึ้นไม่ได้
ฉีดอัดแน่นซะขนาดนั้นนะครับ
ช่วงหลังนี่แน่นเลยค่ะ